วัสดีครับ ก็ วันนี้นะครับ อยู่ในช่วงปิดเทอมแล้วก็ มีหลายคนนะครับ เรียกร้องมาให้ผมนำเสนอคลิป ในเรื่องของ การให้ปุ๋ย ทางใบนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเราก็จะมาคุยในเรื่องของปุ๋ยทางใบนะครับ ปุ๋ยทางใบนะครับที่ผมเลือกนะครับ จะไม่ค่อยเน้นยี่ห้อเท่าไหร่นะครับ แล้วแต่ นะครับ ก็เจอที่ เกษตรที่ไหนหรือ เกษตรแฟร์ที่ไหนนะครับ ที่เขาขายที่ว่าให้ปุ๋ยทางใบผมก็จะเลือกซื้อ นะครับ ก็จะไปดูที่คุณสมบัตินะครับ ก็จะเน้นที่เห็นไหมครับว่าเราจะเน้นที่เร่งใบ บำรุงต้นพวกนี้นะครับ เร่งรากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า เราจะไม่เร่งดอกนะครับหม้อข้าวหม้อแกงลิง เราจะเร่งลำต้น เร่งรากนะครับ เพื่อให้ไม้เจริญเติบโตได้เร็ว นะครับสำหรับอัตราส่วนนะครับ เราก็ต้องอ่านให้ดีนะครับ ว่า อันนี้เช่น อันนี้1ฝาต่อน้ำ4ลิตร นะครับ แต่อันนี้2ฝา ต่อน้ำ เดี๋ยวตรงไหนเลย วิธีใช้เมื่อวานเจอเลย อันนี้ครับ1หรือ2ฝาต่อน้ำ2ลิตรอย่างเงี้ยนะฮะ ทุกๆ7วัน นะครับ แต่ของผมก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าทีๆหน่อยก็5วัน แต่ส่วนใหญ่ก็7วันนะครับ บางทีก็15ไปเลยนะครับ เพราะเวลาไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ นะครับ อ่ะทีนี้ เราไปดูเรื่องของที่ฉีด ผมก็จะใช้ระบบ ใช้ถังฉีดที่เป็นระบบแบบ ระบบ เขาเรียกว่าระบบไฟฟ้าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือเป็นระบบที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ เป็นปั๊ม แบบ ใช้พลังงานแบตเตอรี่นะครับ ก็จะอยู่ที่12ลิตรนะครับ อันนี้บรรจุได้12ลิตร ก็จะมีตัวเลข ข้างถังชัดเจนนะครับ ฝั่งไหนเอ่ย ฝั่งนี้นะครับ อันนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับ ตัวเลขจะอยู่ตรงนี้นะครับว่า10ลิตรอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ12อยู่ตำแหน่งไหนนะครับเต็มที่ก็12แต่ส่วนใหญ่ผมแบกแค่8ลิตร ก็หรูแล้วครับ ทีนี้เราก็ดูครับดูว่าเช่น อันนี้เขาบอกว่า ตัวนี้เขาบอกว่า ตรงนี้ไม่ได้แบบโฆษณาปุ๋ยให้เขานะครับคือผมใช้ทุกตัวบอกแล้วนะครับเอาดูก่อน อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะครับ อันนี้ก็ ซื้อมาที่งานเกษตร แต่ว่าใช้หมดก็เลยใช้ตัวนี้ก่อนนะครับ ก็1หรือ2ฝาต่อน้ำ2ลิตร นะครับ บางคนก็บอกว่าตรงๆเลยไหม1ฝา 2 ฝา ต่อน้ำ เขาบอกว่าต่อน้ำ2 ลิตรใช่ไหมครับก็คือ1 ต่อ 1นั่นเอง นะครับแต่สำหรับผมไม่ใช่ การให้ปุ๋ยทางใบบางทีเราก็กลัวว่ามันจะแรงเกินไปไหม นะครับ ผมก็จะเติม น้ำเปล่า นะครับ ไอตัวนี้ไม่ต้องใส่สารจับใบนะครับเพราะว่า ผมคิดว่าเขาน่าจะ ใส่สารจับใบในตัวปุ๋ยมาแล้วหรือเปล่าเขาไม่แน่ใจเพราะว่ามันเหมือนมีฟองนะครับ ก็เลยไม่ค่อยใส่สารจับใบ นะครับก็เติมไปตอนนี้อยู่ที่2 ลิตร ครับ3 ลิตร 4 ลิตร ผมก็จะเติมที่6 ลิตรนะครับ โอเค5 ลิตร โอเค6 ลิตรนะครับ นี้ก็ ปิดฝานะครับ เดี๋ยวเราไป ดูคลิปขั้นตอนการฉีดพ่นนะครับแต่ก่อนอื่นควรเขย่านะครับหรือหาอะไรมาคน เพื่อให้ตัวยา ไม่ใช่ตัวยาเนาะตัวปุ๋ย เข้ากับน้ำนะครับก็เขย่าหรือหาอะไรมาคนก็ได้แต่ผมไม่ชอบคน หาอะไรมาคนนะครับให้เข้ากันเพราะว่าบางทีมันมีเศษ ฝุ่นเศษหญ้ามันทำให้ท่อตันนะครับก็เลยใช้การเขย่าเอาเพราะมันไม่เยอะนะครับมันน้ำแค่6 ลิตรแล้วก็ถังไม่ใหญ่มากก็เขย่านะครับ โอเคเนาะเขย่าเสร็จนะครับเดี๋ยวเรา จะไปดูวิธีการฉีดพ่นนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาต่อด้วยการฉีดพ่นนะครับสำหรับการฉีดพ่นนะครับเราควรฉีดพ่นในช่วงเช้านะครับ ก็เวลาตั้งแต่7 โมง นะครับ หรือ6 โมงครึ่งก็ได้นะครับจนถึง8 โมงครึ่งผมว่าโอเคเวลานี้ดีที่สุดแล้วครับ ถ้า9 โมงไปบางที่แดดอาจจะร้อนนะครับแต่อันนี้ ของผมมัน9 โมงแล้วแต่ว่าของผมอยู่ในที่สแลน นะครับ อันนี้คือสาธิตเท่านั้นเอง8 โมงนะครับสังเกตนะครับว่า เดี๋ยวเปิดเครื่องก่อนนะครับ การฉีดพ่นนะครับ อย่าจ่ออย่างนี้ นะครับ จ่อไม่ดี เดี๋ยวฉีดโอเค มาแล้วครับ ดูครับฉีด ยก เห็นไหมครับว่า เราไม่ต้องฉีดแบบให้มัน อันนี้มากแค่ให้โดนลองให้มันโดนใบนะครับ โอเคเนาะผมแค่สาธิต ครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เห็นไหมครับแค่นี้ครับ ทำไมต้องใช้เครื่องนี้นะครับเพราะว่า ถ้าเราฉีดแบบฟอกกี้หรืออะไรอย่างเงี้ย มันทำแบบ ละอองหรือมันเหมือนละอองมันไม่เล็กพอนะครับที่จะไปเกาะเพื่อให้ ไปเกาะที่ใบ นะครับ เพราะฉะนั้น คือทำไมเกาะที่ใบ คือ มีคนถามอีกเนาะ ก็คือว่า ถ้าเราใช้แบบ ตัวฉีดแบบตัวปั๊มแบบนี้นะครับตัวปั๊มแบบ ใช้ พลังงานไฟฟ้าเนี่ย นะครับมันก็จะทำให้ละอองเนี่ย ไปเกาะที่ใบ แล้วทำให้ ใบของพืชหรือหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะครับสามารถดูดซับได้ง่ายได้เร็วนั่นเอง นะครับ คือยิ่งเล็กก็คือยิ่งดูดกินได้ง่าย นะครับสรุปสั้นๆนะครับโอเคครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผมอาจจะอธิบายตะกุกตะกักนะครับเพราะว่าไม่ได้เรียบเรียงมาเท่าไหร่เพราะว่าถ่ายเองนะครับ ถ่ายเองแล้วก็ ฉีดพ่นเองนะครับทุกอย่างก็เลยบางทีมันก็ มีข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ สำหรับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพราะว่า ตอนนี้ อยากให้ถึง 1,000 คนเร็วๆนะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ